ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของโพสต์นะครับใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรายังไม่มียอดแชร์หรือว่ามียอดแชร์น้อยนะครับอะไรจะเพิ่มยอดแชร์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmqth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับแล้วก็อีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่าง2ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอสมัครกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmqth.com กันแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดแชร์นะครับใน Facebook นะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้นะครับจะมีความเร็วของบริการที่แตกต่างกันนะครับเราก็จะมี rate ราคาเนี่ยที่ต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่รับรองทุกลิงก์นะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้อ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ แล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็กดเข้ามาที่โพสต์คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ โพสต์ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับต้องขึ้นรูปโลกแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่100นะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ1,000 ล้านนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับแล้วพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าบริการนะครับเราก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอกดสั่งซื้อเรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสของเราถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์โพสไม่ถูกต้องยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่เมนูเติมเงินกันต่อเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วยังไม่มีจำนวนเงินหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนี่ยก็ให้มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับก็มาใส่ยอดจำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับในช่องทางนี้จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับจะมีเป็นการสแกน QR code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูนะครับยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์อยู่ที่1แชร์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่104แชร์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ 2-3 แชร์นะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับ พอเรายอดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นี่ครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนี่ครับ แล้วต่อมานะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนี่ยก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดมาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถเลือกติดต่อมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรไปนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ